โอ้โห ฝรั่งต่างชาติตะลึงครับ นี่ครับ การเปลี่ยนเวรนะครับผม
ขึ้นแล้วทำไมอ่ะ
ร้อนจะการระบายความร้อนนิดนึง ซื้อของจะบอกไม่โดน นี่เหลือพยานเลย เอาแม่สองเลยคนเดียวไม่พอ
แล้วยังไงอ่ะ
เก่งนะไม่มีน้องนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่หลงคารมฉันให้งั้นเสร็จเลย กูไง
ไม่เอาหรอกแกต้นพ่อ
นี่ครับผมก็จะเป็นการเปลี่ยนเวรยามนะครับ โอ้โห ต่างชาตินี่ ต้องยืนดูนะครับผม ต้องมองดูนะครับ นี่ นี่ครับ ความเป็นระเบียบวินัยนะครับผม นี่ครับ ต่างชาตินี่มองดูกันใหญ่นะครับ นี่ ไปแล้วครับผม เฮ้ย นี่ครับ ชาวต่างชาติมองดูอะไรกันครับ โอ้โห การเดินขบวนเลยครับผม โอ้โห นี่ครับ ฝรั่งต้องตะลึงนะครับผม ฝรั่งต้องตะลึงนะครับ เมื่อกี้นี้นะครับ ไม่เคยเห็นนะครับ แบบนี้นะ นี่ครับ เขามามุงดูกันเต็มเลยครับ เมื่อกี้เนี่ย นี่ครับ เขามามุงดูกันเต็มเลยครับผม สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเด้อ ตอนนี้ต้อมกาอยู่ที่อุโมงค์หน้าพระลานนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ 12 โมงนะ อันนี้เป็นบรรยากาศ 12 โมงนะครับ โอ้โห นักท่องเที่ยวนี่เต็มอุโมงค์เลยครับผม นี่ครับ มาตรง วันนี้มากันเยอะจริงๆนะครับ โอ้โห เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับผม นี่ครับมากันเยอะนะครับวันนี้นะ เยอะจริงๆนะครับ มาเมื่อกี้นี้ทัวร์ใหญ่มากเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่อุโมงค์หน้า อุโมงค์มหาราชนะครับ จะเป็นอุโมงค์มหาราชนะนี่ครับทัวร์นักท่องเที่ยวนะครับผม มาเมืองไทยมาเยอะขนาดนี้นะครับผมเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนนะ โอ้โห พูดกันเสียงดังเลยนะครับผม สามารถสังเกตได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าเขาจะพูดกันเสียงดังนะ สังเกตว่าเขาจะพูดกันเสียงดังแต่ว่า เป็นแบบว่าเขาก็ธรรมดาของเขาครับผมเขาเป็นคนพูดเสียงดังนะครับสำหรับคนจีนนะ นี่ครับมากันเต็มเลยครับ เป็นทัวร์ใหญ่นะครับทัวร์นี้นะครับผม ใส่หมวกสีแดงนะครับมาเที่ยวเมืองไทย นะครับก็ลงมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเขาจะไปลงเรือกันนะ ไปล่องเรือชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยากันนะครับ นี่ครับก็มากันเยอะนะครับวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นวันที่10นะครับ วันที่10ตรงกับวันเสาร์นะ วันเสาร์วันที่10นะครับผม เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนะครับว่าจะ มากันเยอะขนาดไหนนะ ขึ้นไปก็จะเป็นประตูทางออกของวัดพระแก้วนะครับ บรรยากาศวันนี้ก็ร้อนๆนะครับผมวันนี้ นี่ครับเป็นทัวร์แล้วครับผม เป็นทัวร์ของชาวจีนนะครับ โอ้โหขึ้นมาข้างบนนี้ แดดสังจ้าเสียเหลือเกินนะครับผม โอ้แดดร้อนจริงๆครับผม วันนี้ก็มีโอกาสมา อัปเดตให้พี่ๆ FC ได้ชมกันนะครับหลังจากที่ ไม่ได้มานานแล้วนะ ก็ไม่นานหรอกครับประมาณ2 อาทิตย์นะครับ นี่บรรยากาศทางออกนะครับผม โอ้โหฝรั่งต่างชาติตะลึงครับ นี่ครับ การเปลี่ยนเวรนะครับผม
แล้วทำไมอ่ะ
มันร้อนจะจ้าระบายความร้อนนิดนึง ที่เราซื้อของจะบอกไม่โดน ทีนี้เหลือพยาเทครัวเลย เอาแม่สองเลยคนเดียวไม่พอ
แล้วยังไงอ่ะ
แล้วเก่งนะไม่มีน้องเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ดีนะกูไม่หลงคารมไอ้สัตว์ไม่งั้นเสร็จเลย กูไง
ไม่เอาหรอกแกรุ่นพ่อ
นี่ครับผมก็จะเป็นการเปลี่ยนเวรยามนะครับ โอ้โหต่างชาตินี่ ต้องยืนดูนะครับผมต้องมองดูนะครับนี่ ครับความเป็นระเบียบวินัยนะครับผม นี่ครับต่างชาตินี่มองดูกันใหญ่นะครับ นี่ ไปแล้วครับผม ปลาตัว
วิ่งสุบ้า
โอ้สุดยอดครับผม <laughs> เป็นการเปลี่ยนเวรยามนะครับผมของทหารนะครับ นี่ครับร้านนี้ก็ นักท่องเที่ยวที่ทยอยกันออกมานี่เยอะนะครับ มาตัว Welcome to Thailand นะครับ โอ้โหมากันเยอะ วันนี้ร้อนมาก วันนี้ร้อนนะครับผม ขอเข้าไปหลบอยู่ตรงต้นไม้หน่อยครับ <laughs> ไม่ไหวครับผมไม่ไหวไม่ไหวร้อน โอ้ร้อน ร้อนมาก นี่ครับบรรยากาศนักท่องเที่ยวแล้วครับผม ประตูทางออกแล้วครับ เมื่อกี้นี้ก็จะมีทหารนะครับผม มาเปลี่ยนเวรกันนะครับผม ก็ทำให้แบบว่ามีแบบ เขาเป็นระเบียบมากครับผม ขนาดนักท่องเที่ยวยังแบบว่ามุงดูกันนะ ความเป็นระเบียบวินัยของทหารไทยนะครับ นี่คนกำลังมากันเยอะนะครับวันนี้ นี่นะครับผมคือการท่องเที่ยวเมืองไทยนะ นี่ครับต้องปังๆขนาดนี้นะครับ โอ้ร้อนจริงๆครับผม นี่เป็นช่วงเที่ยงๆนะ เป็นช่วงเที่ยงๆนี่โอ้ร้อนขนาดนะครับ ถ้าใครมาเที่ยวก็แนะนำให้ซื้อร่มมาหน่อยนะครับผม อากาศนี้เริ่มร้อนร้อนจริงๆนะ โอ้โหถ่ายรูปนี่น่าจะสวยนะครับผมเพราะว่า แสงกำลังดีนะ อากาศแบบนี้นะครับแสงกำลังดีนะครับผม
We need to buy beer. Yeah, we need beer, guys.
มีบรรยากาศการซื้อสินค้านะครับผม ตรงที่ หน้าวัดพระแก้วนะครับก็คึกคืนนะครับผมขายดีนะครับ ไปเดี๋ยวเราลงไปอุโมงค์กันนะครับ เราจะเดินไปอุโมงค์กันนะ เฮ้ย นี่ครับ ชาวต่างชาติมุงดูอะไรกันครับ โอ้โหการเดินขบวนเลยครับผม โอ้โห นี่ครับ ฝรั่งต้องตะลึงนะครับผม ฝรั่งต้องตะลึงนะครับเมื่อกี้นี้นะครับ ไม่เคยเห็นนะครับแบบนี้นะ นี่ครับเขามามุงดูกันเต็มเลยครับเมื่อกี้เนี่ย นี่ครับเขามามุงดูกันเต็มเลยครับผม ไปเลยเราลงไปอุโมงค์กันนะครับเพราะตัวนี้ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วครับจะเป็นลมแล้วร้อนมาก
กระจายข่าวไปว่าทัวร์บริษัทมันไม่มี
โอ้ร้อนร้อนจริงๆนะครับผม สู้ไม่ไหวได้แหลมร้อนมาก เราลงไปตากแอร์กัน อยู่ข้างล่างนี่น่าจะเยอะนะครับเพราะว่าอากาศร้อนนะ เขาก็จะลงไปข้างล่างกันนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเข้าไปวัดพระแก้วกันนะ แต่ว่าเราก็เข้ามาตากแอร์ก่อนนะครับผมอากาศวันนี้ร้อนจริงๆนะ โอ้ ลงมาข้างล่างแล้ว นี่นะครับ บรรยากาศข้างล่างนะ ก็วันนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม เวลา 12 โมงนะ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ต้อมจะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะ ก็ฝากพี่น้อง FC กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจต้อมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันพี่น้อง